เขาร้องเรียนมาทางศูนย์ดำรงธรรม
อ่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมแล้วทางกองทัพหรือทางผู้บังคับบัญชาผมให้ผมมาตรวจสอบว่ามันจริงไหมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอร้องให้แบบให้เพลาลงหน่อย เพลาหน่อยผมก็จะรายงานมาทางผู้บังคับบัญชาว่า
ค่ะ
ผมได้มาตรวจสอบแล้วและได้คุยกับเจ้าของสถานที่แล้วและได้บอกเห็นที่ว่าได้มีผู้ร้องเรียนอย่างนี้ทางเจ้าของสถานดำเนินกิจการเนี่ยรับปากว่าจะ ไม่มีเสียงดังแล้วก็ไม่ก่อความรำคาญ นะผมจะเอาภาพขึ้นว่าผม
แต่
แต่
เวลาเตะบอลมันก็ต้องมีมั่งอะเนาะ
อันนี้ช่วงกลางวันไม่ช่วงกลางวันโอเคมันก็ไม่นั่นแต่ขอร้องนะช่วง
เพราะว่า ไม่มันก็ต้องมีเฮกันบ้างอ่ะ
กลางคืนเราเปิดถึงกี่โมง
ใช่ ตีสอง
นี่
นั่นน่ะสิ
17 ถึงเนี่ยป้ายตามทาง
ใช่ช่วงคืนถึงตีสองนี่สอง
ช่วงเวลาตี
ที
2นี่มันน่าจะซอฟต์นะ
เนี้ยพี่คุณพี่ทางเขตเนี่ยคุณพี่ได้ประสานสิ่งแวดล้อมไปไหมฝ่ายสิ่งแวดล้อมคุณกัญญา
อ๋อ ก็มีอยู่ค่ะ
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวผมมาคุยกับพี่แล้วนะครับทีนี้ทางผู้ชาสั่งมาเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปที่เขต ไปคุยกับพี่กัญญาใช่ไหมฝ่ายสิ่งแวดล้อมว่าพี่กัญญาครับเขาร้องเรียนมาอย่างเงี้ยคุณพี่ได้มาตรวจสอบไหมว่ามันเสียงดังจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีมากมายที่เขาร้องเรียนมาอย่างสนามอะไรนะที่รถไฟ
ผมไป
ตลาดรถไฟเขาร้องเรียนมาผมก็ต้องไปอย่างเงี้ยครับคุณพี่ต้องเข้าใจผมนะผมไม่ได้มาตรวจสอบไม่ได้มากลั่นแกล้งนะ
ค่ะ
คือเขาร้องเรียนมันก็ต้องไปแล้วก็
ค่ะเข้าใจค่ะ
ไปดูถึงสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงหรืออะไรต่ออะไรต่างๆนะครับอันนี้ต้องเข้าใจ
ไอ้ข้างนี่เป็นอะไรครับเป็นสังกะสีหรือว่าอะไรเห็นที่กั้นเนี่ยครับ
พี่
อันนี้การเสี่ยงอะค่ะแต่มัน
นั่น
อ๋อ
ก็กันไม่ได้ไง
คือถ้ามี
เพราะแดดออกมาส่องหน้าบ้านเขาป่ะครับส่องเข้าบ้านเขาไหมครับ
ค่ะ
ถ้าแดดออกส่องไปนู้นนะครับเอาไปส่องเข้าบ้านเขาไหม
มันสะท้อนนะมันสะท้อนนะครับ
มันก็
ต้องทาสีอะพี่ต้อง
ไม่
นะคุณพี่นะคือ
กันแดดสะท้อน พรางตานะ
กลางคืนเราเล่นได้แต่นะแต่พวกกลองฉิงฉาบไอ้
ไม่มีกลางคืนไม่มีกองค่ะ
ดนตรีไอ้มี จะเล่นก็พยายาม
เพราะว่ามีเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี่ดังหน่อย
เนี่ยเมื่อวานนั่นแหละเมื่อวานเนี่ยโดนเมื่อวานนี่เองโดนเมื่อวานนี่เอง
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่แหละ
นะผมก็ได้
นี่กี่สาขาแล้วเนี่ย
ผู้บังคับบัญชาส่งไลน์มาไปตรวจสอบสิ
นี่กี่สาขาเนี่ย
ผมนึกว่าสนามนู้นเพราะผม
มีสองครับ
ตรง
ไปดูแล
ตรง
แจ้งวัฒนะ
อยู่สนาม
แจ้งวัฒนะอีกหนึ่งครับ
นู้นนะสนาม
เคยไปแข่งอยู่
เวลาไม่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็วันเด็กด้วยมันก็มีเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วยเนาะผู้
ว่าวันเดียววันเดียวจบอ่ะ
ครับผม
ปกครองด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีคนนอนเขาก็อย่างว่าแหละเขาก็ร้องเรียน
เฮ้ย คุณนิโก
ค่ะ
ช่วงกลางคืน
ปล่อย
นะผมไม่มีอะไรคุณพี่ครับผมมาแจ้งเตือนคุณพี่ว่ามีคนร้องเรียนไปอย่างนี้แล้วคุณพี่ก็โอเครับปากว่าจะปรับปรุง
ค่ะ
นะตามนี้นะผมจะรายงานแล้ว
ค่ะ
ได้คุยกับคุณวิมลแล้ว
ค่ะ
ได้คุยกับผู้ดูแลแล้วว่ารับปากว่าจะปรับปรุงและจะทำให้ดีขึ้น อย่างนี้แหละครับก็ต้องมาตรวจสอบก็ร้องไปถ้า
มันจะมีเมื่อวานเนี่ยวันเดียว
ผมไม่มาตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หน่วยร1,001รับผิดชอบไม่ไปดำเนินการให้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
นะผมก็มาดำเนินการแล้วได้คุยกับ
เราก็แจ้งไปว่าเนื่องจากประกอบด้วยวันเด็กด้วยก็เลยมีการจัดกิจกรรมนิดหน่อย
เออค่ะ
มันเป็นวันเด็กเมื่อวาน
ครับผม
ค่ะ
นะ
นั่งก่อนค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมมีที่หนึ่งจะต้องไปดูข้างในเขาจัดกิจกรรมกันของพี่สุพจน์หรืออะไร
ข้างในผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
เตะบอลอ่ะเตะบอลอ่ะให้ทหารไปดูแลด้วยว่าจะมีการ
อ๋อ
แล้วก็ขอมา14 15 20 21แล้วก็29อันนั้นเป็นตามชุมชนเขาแข่งขันกันเขาลาดตระเวนไปดูเผื่อมีเรื่องมีอะไรก็เราก็ช่วยพี่มีอะไรก็แจ้งผมได้นะครับ
จัดบ่อยไหมครับ
ผมจัดทุกอาทิตย์
ได้ค่ะขอเบอร์
ว่า
ครับแต่จัดให้เด็กๆมันไม่ได้มีเครื่องขยายเสียงอะไร
ถ้าเผื่อ
ไม่พี่
แต่
ไม่
เขามีพี่จัดแข่งทุกอาทิตย์ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อจัดให้เด็กๆอย่างเดียว
ไม่มีแข่ง
ใช่ครับก็มีกิจกรรมเป็นปกติครับ
เพราะว่ากิจกรรมเด็กของครูชายแค่นั้นค่ะ
ครับ
อ๋อ
วันอาทิตย์อะค่ะเนี่ยครูชายเนี่ยครูชายที่
วันอาทิตย์นะฮะมีเปิดสอนแล้วก็มีกิจกรรมครับ
เปิดสอน เดี๋ยวค่ะ
095
ไม่เป็นไรเลี้ยงค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
จ่ายครับจ่ายตัง
ของฟรีครับ
0952540915
ไม่กินคนเดียวเลยเหรอ
อ๋อพี่ก็ซื้อพี่ก็มีตังค์
ไม่มีมีแต่ค่าแรง
เอาแบงค์500มาเลยจ่ายให้
เมื่อวานผมมาดูแล้วมันเป็นกิจกรรมจัดวันเด็กด้วยแล้วก็ พนักงานเข้ามาจัด
ไม่รู้ว่าเขาแจ้ง
เด็กทั้ง
กิจกรรม
ไปตั้งแต่วันไหน
เด็กทั้งผู้ใหญ่
สนุก
เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานพวก
ไม่เพราะว่าเนี่ย
ๆครับ
ทุกที่เลยเมื่อวานงาน
คือผู้หมวด
ครับ
มันเด็กอะไรที่
เขาก็ไม่รู้ว่าแจ้งเขาแจ้งไปวันไหนที่เขาร้องเรียนไปวันไหนแต่ว่าเขาให้มาก็เลยมา
อืมครับ
ถ้าร้องเรียนเป็นศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเราต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าศูนย์ใหญ่
ก็มี ก็มีก็มีเมื่อวานนี้วันเดียวอะค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกเฉพาะเมื่อวานนะพี่มันหลายครั้งมันนาน
เขาไม่ ได้เจาะจงมาว่าวันไหนครับ
มานานแล้ว
ก็ไม่มีนะ
แต่เมื่อวานเขาบอกเมื่อคืนก็เสียงดัง เป็นกิจกรรมวันเด็กแต่ทำไมมีแต่ผู้ใหญ่เขาว่า
มันก็มีเด็กทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้ปกครองอะเนาะ
แค่นี้พี่ นั่นแหละก็ต้องมีผู้ปกครองผมเข้าใจตรงนั้นไงทีนี้ผมก็ไม่ได้ฟังความข้างเดียวพอมานี่ปั๊บผมก็ต้องสอบถามที่ ถามที่แล้วตามนี้แล้วผมก็ไปรายงานถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วครับถ่าย
เดี๋ยวส่งให้หมดแล้ว
ส่งมาแล้วครับ
<laughs> โอเคครับเรียบร้อย
งั้นผมขออนุญาตลา
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวว่างๆเนี่ยมันเตะมาก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ G-Folk ครับนะฮะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล G-Folk อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เรามีพี่ๆทหารมาเยือนสนามด้วยนะฮะ นี่ฮะ <laughs> สวัสดีครับนี่ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นเรื่องธรรมชาติเลย
ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่ๆนะมาดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนตอนนี้ นี่ครับกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลของเราวันนี้ก็เตรียมตัวจะลงสนามแล้วนะเราพยายามจะใช้เสียงให้น้อยที่สุดแล้วนะฮะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ ผู้พักอาศัยบริเวณนี้ได้รับความเดือดร้อนจากเสียงเชียร์นะฮะ ของเราไม่มีเครื่องขยายเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นเรา จัดกันสนุกสนุกเงียบๆนะเน้นการออกกำลังกายเดี๋ยววันนี้ ทีมที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะมีทั้งหมด8ทีมเราแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ4นะเดี๋ยว ตอนนี้ เรายังเตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะฮะพอดีว่ามีพี่ๆทหารมา ดูก่อนว่ามีกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้เสียงหรือเปล่าตอนนี้เราจับ สลากไปแล้ว วันนี้มีทีมใหม่นะฮะสวัสดีครับ นี่เป็นทีม F35 นะฮะ วันนี้มาเป็นมวยแทนกับสุทธิพรก่อนนะครั้งแรกเลยยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ นี่
กรรมการกลับแล้วเหรอครับ
ฮะ ครับอันนั้นกรรมการใหญ่ครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับนิธิของเรานี่เองนะครับ พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับพร้อม
โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะ <laughs> เล่นกันแบบเงียบๆนะ <laughs> นี่ครับแล้วก็น้องๆจาก G-Folk นี่ที่เราก็นี่น้องฟลุกเตรียมน้ำไว้บริการน้องๆเรียบร้อย นะฮะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่
ปากเลยค่ะ
ฮะ
เอาผ้าปิดปากไหม
<laughs> เป็นเหตุการณ์ที่สนามนี้โดนร้องเรียนมาบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ชุมชน นะฮะก็พี่ๆก็ทำหน้าที่ของเขานะฮะเราก็พยายามจะนะทำกิจกรรมไม่ให้มีผลกระทบกับ ด้านรอบภายรอบๆสนามนะฮะก็เดี๋ยว อย่าลืมคอยติดตาม กันต่อนะฮะว่า วันนี้ผลการแข่งขันทั้งหมด8ทีม แบ่งเป็น2กลุ่มจะออกมาเป็นยังไงมั่งนะฮะใน G4 ครับในรุ่นไม่จำกัดอายุครับผม
ลูกทำไมไม่แขวนเสื้อไซส์ก่อนเหรอลูก ห่วย